ความลับของรถ Aston Martin ที่คุณอาจจะยังไม่รู้หรือคุณรู้แล้วนะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปดูกันเลย
But how beautiful, beautiful tomorrow will be. How beautiful together side by side, hand in hand, side by side. How beautiful, how beautiful tomorrow will be.
Aston Martin เนี่ยเริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ครับ โดยบริษัทเนี่ยเริ่มต้นที่ชื่อ Bamford and Martin Company Limited เพราะว่าผู้ก่อตั้งเนี่ยชื่อว่า Robert Bamford และก็คุณ Lionel Martin นั่นเองครับ แล้วก็ในปีต่อมาครับ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ได้มีการแข่งขันที่ Aston Hill นะครับ เป็นยอดเขาที่มีความยากลำบากในการขับรถด้วยความเร็วสูงพิชิตยอดเขานี้มากๆครับ และในปีนี้เนี่ยคุณเลโอเนลมาตินนะครับก็ได้ขับรถ Close Scuttle ที่ทั้งสองคนเนี่ยที่เป็น founder ของบริษัทได้ออกแบบแล้วก็ดัดแปลงออกมานะครับพิชิตยอดเขา Aston Hill ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ทำให้หลังจากนั้นเนี่ยคุณเลโอเนลมาตินและคุณโรเบิร์ตแบมฟอร์ดก็ได้ตัดสินใจนะครับตั้งชื่อบริษัทว่า Aston Martin ตั้งแต่นั้นเองนะครับที่ต้องมีคำว่า Aston ขึ้นก่อน Martin เนี่ยเพราะว่าภรรยาคุณเลโอเนลมาตินบอกว่าต้องใช้ Aston ขึ้นก่อนสิเพราะว่าเวลาเปิดสมุดโทรศัพท์เนี่ยเราจะได้เห็นนะครับชื่อ Aston Martin ขึ้นเป็นชื่อแรกเพราะว่าตัว A เนี่ยเป็น alphabet แรกนั่นเองครับหลักการดีไซน์ของ Aston Martin เนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับเพราะว่าเราใช้หลักการดีไซน์ Golden Ratio นั่นเองนะครับเป็นอัตราส่วนที่นักออกแบบทุกแขนงใช้นะครับเพราะว่าเวลาที่อัตราส่วนนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในผลงานศิลปะหรือว่ารูปภาพหรือว่ารถคันไหนเนี่ยเวลาเรามองไปที่ผลงานชิ้นนั้นเนี่ยจะรู้สึกถึงความสวยงามทันทีครับ Aston Martin ก็เลยใช้อัตราส่วนนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในทุกๆจุดของรถนะครับทำให้เวลาเรามองผลงานศิลปะของ Aston Martin ตัวรถเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันสวยงามมากๆเลยนะครับพูดถึงรถ Aston Martin เนี่ยก็จะไม่พูดถึงโลโก้บนรถไม่ได้เลยนะครับ Aston Martin Wing Badge เนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากแมลงศักดิ์สิทธิ์ของอียิปต์นั่นก็คือตัวสกาลับนั่นเองครับถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยมันคือแมลงที่อยู่ในหนังมัมมี่นั่นเองแล้วโลโก้เนี่ยก็มีความพิถีพิถันมากๆครับโลโก้ของ Aston Martin เนี่ยมีการผลิตนะครับแบบเดียวกับการผลิตจิวเวลรี่เลยนะครับเพราะว่าบริษัทที่ผลิตจิวเวลรี่นี้เนี่ย เป็นผู้ที่มีประสบการณ์การทำจิวเวลรี่กว่า สองร้อย ปีนะครับ บริษัทนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่เบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษครับ ก็ความพิถีพิถัน hand paint ลงบนโลโก้ Aston Martin Wing เนี่ยก็มีความพิถีพิถันและก็สวยงามมากๆครับ ก็ทำให้โลโก้ Aston Martin Wing เนี่ยเปรียบเสมือนผลงานจิวเวลรี่ชิ้นหนึ่งเลย ที่แปะอยู่บนรถ Aston Martin นั่นเองครับ Aston Martin เนี่ยในยุค Second Century มีความพิเศษมาก ๆ ครับ เพราะว่าฝากระโปรงหน้าหรือว่า bonnet เนี่ยมีความเป็น clamshell bonnet นั่นเองครับ ก็คือเป็นกระโปรงหน้าที่เป็นชิ้นเดียวเปิดออกมานะครับ ก็คืออลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับ แต่ในพิเศษกว่านั้นเนี่ยจะมีในรุ่น ดี บี อีเลฟเว่น แล้วก็ dbssuperleggera นั่นเองครับ เพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียม clamshell bonnet ที่เปิดสวนทางกับการเปิดแบบธรรมดานั่นเองครับ แล้วเวลาปิดเนี่ยก็เป็นการปิดแบบ soft close ด้วยนั่นเองครับ ข้อดีก็คือว่าทำให้มันแข็งแรงนะครับ แล้วก็มันมีดีไซน์ที่สวยงามมากนั่นเองครับ และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Aston Martin มากๆเนี่ยนั่นก็คือประตูนั่นเองครับ เวลาเปิดออกมาเนี่ยมันให้ความรู้สึกเปรียบเสมือน Swan Wing นั่นเองก็คือมันจะยกขึ้นประมาณ สามสิบ องศานะครับ ข้อดีก็คือว่าเวลาเราจอดรถริมฟุตบาทเนี่ยมันก็จะไม่ชนฟุตบาทอีกต่อไปนั่นเองครับ แล้วเวลาเราลงจากรถทั้งสองข้าง ก็เปรียบเสมือนเราเปิดประตูปีกหงส์นั่นเองครับ แล้ววิธีเปิดก็ง่ายมากครับ แค่ใช้นิ้วชี้กดตรงปลายที่จับนะครับ กดลงไปยกแล้วก็ใช้มือจับ เราจะเรียกมันเปรียบเสมือนว่าการ shake hand นั่นเองครับ ถือว่าเป็นการง่ายมากๆ เปิดอย่างสง่างาม ลงรถอย่างสวยงาม ลงรถอย่างเท่มากๆเลยทีเดียวครับ พูดถึงภายนอกแล้วเนี่ยจะไม่พูดถึงภายในไม่ได้เลยครับ เพราะว่าภายในของ Aston Martin นะครับเต็มไปด้วยหนัง ส่วนประกอบที่เป็นโลหะ ส่วนที่ประกอบที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ถือว่ามีความปราณีตและก็มีความสวยงามมากๆ หนังของ Aston Martin เนี่ยเรานำเข้ามาจากสกอตแลนด์ครับ partner ของเรานะครับคือ Bridge of Weir Leather เนี่ยเป็นผู้คัดเลือกหนังนะครับ ถ้าใครนะครับได้เข้าไปนั่งในรถ Aston Martin แล้วเนี่ยจะรู้สึกถึงความสวยงาม ความเนียน เนื้อหนังที่เรียบ กลิ่นที่หอมมากๆจากหนังสกอตแลนด์นี้ครับ สกอตแลนด์เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการคัดเลือกหนังอยู่แล้วครับ เราก็เลยใช้หนังจากสกอตแลนด์ ความหอมกลิ่นผิวสัมผัสถือว่าสวยงามมากๆครับ และเรามีเคล็ดลับหนึ่งที่เราอยากจะให้ลูกค้าทุกท่านได้สัมผัสนั่นก็คือเวลาเราใช้รถ Aston Martin เนี่ยหนังเนี่ยเวลาผ่านไป ห้า ปี ก็ยังให้ feeling ผิวสัมผัสกลิ่นเหมือนเพิ่งออกรถไป ห้า วันนั่นเองครับ ถือว่าสุดยอดมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งภายในนะครับ เราก็จะเห็นถึงความเนียนนะครับ ความ handmade ในเรื่องของ stitching แต่ละจุดนะครับ เพราะว่า stitching ตัวเบาะเนี่ยก็เป็นงาน handmade เช่นเดียวกันครับ ถ้าใครชอบงาน handmade ความ hand stitch ก็ให้ความรู้สึกที่เป็น British stitching ที่มีความสวยงามแล้วก็ luxury มาก ๆ เลยครับ ถือว่าสุดยอดครับ เป็นยังไงบ้างครับกับความลับของรถ Aston Martin มีอะไรที่รู้กันแล้วบ้างครับเนี่ย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าสนใจเกี่ยวกับข้อมูลรถ Aston Martin เพิ่มเติมก็โทรมาหาฟูจิได้เลยนะครับ หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านบนนี้นะครับ เพื่อที่จะ add ไลน์คุยกันหรือว่าจะ inbox มาก็ได้ครับ ยังไงก็แวะมาทักทายก็ได้ครับ ที่โชว์รูม Aston Martin Bangkok สยามพารากอนหรือว่าที่พระรามสามนั่นเองครับ ยังไงก็โทรมาแล้วก็สอบถามกันได้นะครับ รถที่เปรียบเสมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่ง รอคุณอยู่ครับ สวัสดีครับ